สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Visions ได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์เรื่องดังระดับฮิตติดชาร์ตกันแล้ว กับเรื่องราวเบื้องหลังการทำงานของภาพยนตร์สุดฮอต และตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ จากสองค่ายภาพยนตร์ดัง Paramount Pictures และ Universal Pictures ในรายการ Movie Hit ติดชาร์ต สองพันสิบเจ็ด กับน้ำ กัญญ์กุลณัช ปัญญากิตินันท์ค่ะ เราจะเริ่มต้นสัปดาห์นี้กันด้วยข่าวคราวของโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องดังในช่วง ยู ไอ พี Update เป็นดาราสาวที่ฮอตที่สุดในขณะนี้แล้วนะคะสำหรับดาราสาวสการ์เลต โจแฮนสันซึ่งล่าสุดเธอก็กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟเรื่องยิ่งใหญ่มาให้ได้ชมกัน ภาพยนตร์ที่สร้างจากมังงะเรื่องดังของญี่ปุ่น อีกหนึ่งภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผู้ชมทั่วโลกรอคอยกับ Ghost in the Shell ใครที่ชอบภาพยนตร์แนว thriller ระทึกขวัญเตรียมตัวกันไว้ให้ดีค่ะ ต้นเมษายนนี้ Universal Pictures และ Blumhouse Production ได้เตรียมภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องใหม่ไว้ให้ได้ชมกัน ภาพยนตร์ที่ขึ้นไปครองอันดับหนึ่งของอเมริกาในสัปดาห์แรกที่เข้าฉาย ด้วยทุนสร้าง สี่ล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐ แต่สามารถทำรายได้ไปถึง แปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งนั่นก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าดูแค่ไหนนะคะสำหรับ Get Out ลวงร่างจิตหลอน ตอนนี้ก็ได้เวลาของตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆจาก Paramount Pictures และ Universal Pictures กันแล้วค่ะ หมดเวลาของรายการเราในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก Top Shop พบกับน้ำและรายการ Movie Hit ติดชาร์ต สองพันสิบเจ็ด ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ